เขากอดขาเธอเอาไว้พนมต้องขึ้นกราบการเธอบทยาไว้
มาร์คมาร์คมาร์ค
คงมีประโยชน์ฮะฮะ
เมื่อกี้มาร์คบอกอะไรของอะไรขึ้นเข่านะ
ฉันกำลังเฝ้ารออ่อนวอนแต่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ที่เจ้ามือเจ้าเอ้ย ฉันกำลังอ้อนวอนอ้อนวอนแต่อย่าไปคงไม่มีประโยชน์เฮ้ย
อีฟ้อง
<laughs> ฉันกำลังอ่อนอ่อนอ่อนวอนแต่อย่าไป
ให้ผมร้องเพลงอะไรครับคุณคุณเกม
ฉันกำลังอ่อนวอนอ่อนวอนแต่อย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เพื่อนต้องขึ้นกราบการเดินหมดยา
ให้ผมร้องเพลงอะไรครับ
ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังมีเยอะ แล้วเธอก็ยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าที่ของเรายังพอมีความให้เริ่มเกิดจากฉันไป เออไม่เปิดได้ทำลายกันเลย
ขอวางกันนะครับ